สรุปคือเขาไม่ได้จัดผิดสีไปใช่ไหม คือมันตรงกับสีปิดขอบใช่ไหม ถ้ามีผิดสีจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับคลังสินค้าช่วยตอบหน่อยครับ
ปกติให้ผลิตตัดปิดขอบจากห้องห้องนั้นเช่นบอกว่าผมบอกห้องนี้ใช้ปิดขอบสีนี้ตัดให้ผมหน่อยเขาก็ตัดมาตามสีที่ใช้ปิดกับห้องห้องนั้นจริงๆไม่เคยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ที่บางทีมีบ้านเนี้ยหลายห้องมีสามห้องผมให้ไปสามสีสลับกันตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
มีมีหยิบผิดไหม พี่พี่ก้อยครับ น่าจะเป็นเรื่องเดิมๆเหมือนกับฝั่งคลังเขาก็บอกว่าจัดให้ครบก็น่าจะเป็นเรื่องเซ็นรับของน่าจะเป็นเรื่องนี้ครับ ตรงนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
พยายามตามอยู่ทีนี้น้องตั้มเขาก็น่าจะตามคนที่ทำโปรแกรมล่าสุดที่เราจะเริ่มกันหลังที่แปดแต่ก็โปรแกรมไม่ไม่เรียบร้อยค่ะ
ถ้าไม่ใช่เรื่องโปรแกรมอะครับ เรื่องรับ fitting รับของพวกนี้ครับเออเรากำลังเถียงประเด็นเรื่องว่าขอบส่งไปผิดสี แต่พอเช็คฝั่งคลังแล้วคลังเขาก็บอกว่าผมส่งไปถูกสีแล้วนะครับ
ช่องโหว่เยอะมากที่อาจจะหายระหว่างทางหายที่คือมันมีช่องโหว่เยอะอะค่ะของไม่ได้ไปล็อตเดียวกันไปทีละล็อตแจ้งไปอะค่ะบางทีของไปแล้วแต่ checklist ไม่มีผลิตก็บอกว่าอ๋อยังไม่ได้ยังไปไม่ครบแบ่ง checklist ในของที่มาทั้งหมดอะค่ะตัวที่ไปเนี่ยไม่มี checklist อย่างเงี้ยมันให้เช็คไม่ได้
ไม่มีใบส่งของไปอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
โอเคครับ